สวัสดีค่ะเมญ่าป้าจ๋านะคะวันนี้เรา มางานประเกิดกันนะคะเราชื่อดาร่านะคะวันนี้จะนำมาเล่าเรื่องสัตว์กันเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ดูว่ากดฝั่งนี้ดีไหมไม่ดีกดฝั่งนี้เลยนะคะ ถ้าทุกคนอยากดูพี่เฮงโบจับเป็นพี่น้องกันครั้งแรกเลยค่ะปรากฏเดี๋ยวเราไปดูที่ ไปเดี๋ยวเราไป แล้วเรื่องสัตว์กันเลยเพราะสัตว์มันเยอะจริงๆที่แม่ซื้อมาตั้งนานเลย
สัตว์มีชื่ออะไรบ้างคะ
มีชื่อโมโม่มีชื่อเหมียวเหมียวมีชื่อบง แล้วก็มีชื่อปักจูมีชื่อน้ำเงินแล้วก็มีชื่อโมโม่ คูเปอร์กับพาดานะคะนี่ค่ะเดี๋ยวเรามาเรื่องเล่าสัตว์เลยนะคะวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะเราก็ถึงเรื่องสัตว์แล้วนะคะตอนนี้เรามาเดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องเด็กกันเลยนะคะเดี๋ยวเราไป ไม่กินค่ะ นี่ค่ะวันนี้เรามาเล่าเรื่องสัตว์เลยนะคะไปกันดูกันเลยนะคะ แล้วทีนี้แม่ก็เดินลั่นมาลั่นมาลาลั่นมาลั่นมาลา ลั่นมาลั่นลาลา ลั่นมาลั่นลาลา ลั่นมาลั่นลาลาลั่นมาลั่นลาลาลั่นมาลั่นลาลา ลั่นมาลั่นลาลาทีนี้แม่ก็เห็นหมาตัวเนี้ยแปลกๆหน้า คล้ายๆกับหมาเบี้ยเบี้ยก็รู้แล้วว่าหมาเบี้ยที่ไหนทุกคนรู้ก็คือคูเปอร์เขาตายแบบนี้เขาตายแบบนี้แบบเขา เขาบอกว่าบู บูเหมือนเขาร้องอ่ะเขาร้องหาแม่
ร้องไงนะ
บู โอ๊ยเอาใหม่ได้ไหมอ่ะ เอาใหม่เสียเอาใหม่
เอาไปเอาไปอ่ะทำร้องไง
บู เขาเรียกว่า เสียงมันเขาเรียกว่าเสียงหมาป่าร้องกัน นี่ค่ะโบทีนี้คูเปอร์มันเป็นอะไรมันปลาแบบมันไม่ไหวอะทุกคนมันไม่ไหวจริงอะ มันไม่ไหวอะ มันไม่ไหวดูมันไม่ไหวอะทุกคน คูเปอร์แบบมันดิ้นอะ มันดิ้นอะแล้วใครรู้ไหมทำไมมันดิ้นนะคะคูเปอร์มันร้องแบบบู ค่ะไม่ได้ติดตามกระดิ่งแล้วก็กดยิ้มแย้มแล้วก็กด